ดาราสาวรุ่นพี่เคลื่อนไหวแล้ว หลังไม่ได้ไปร่วมงานแต่งหมากคิม เป็นบ่าวสาวป้ายแดงที่จัดงานฉลองมงคลสมรสเรียบร้อยแล้ว ระหว่างหมากปริญและคิมเบอร์ลี่ ได้มีเพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงไปร่วมงานแสดงความยินดีมากมาย แต่งานนี้ขาดพี่สาวคนสนิทอีกหนึ่งคน อย่างกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ ที่ตอนนี้สาวกุ๊บกิ๊บอยู่เกาหลี แต่ถึงแม้ว่าเจ้าตัวจะไม่ได้ไป แต่สาวกุ๊บกิ๊บก็ไม่ลืมที่จะเข้าไปแสดงความยินดี โดยได้โพสต์ลงอินสตาแกรมส่วนตัวว่า so happy for you guys my bro and my sis at หมากปริญ at คิมเบอร์ลี่ วันนี้เห็นน้องสาวน้องชายสร้างครอบครัวที่น่ารักด้วยกัน ดีใจมาก มีความสุขมาก ถึงพี่ไม่ได้ไป แต่ของขวัญจะตามไปนะคะ รักน้องเห็นกันมานานมาก ขอให้รักยืนยาวอยู่เคียงข้างกันนะ และหัวเราะเสียงดังแบบนี้ด้วยกันตลอดไปนะ